ถ้าเจ้าไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของเรา วันนี้ข้าคงฆ่าเจ้าไปแล้ว ถ้างั้น ตอนนี้ข้าไม่ใช่ มาฆ่าข้าสิ ไอ้สวะ เหี้ยมนักไม่ใช่หรือ ทำไมไม่กล้าลงมือล่ะ เราสองเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เหตุใดใต้เท้าต้องทำให้ข้าน้อยอับอายต่อหน้าราษฎรชั้นต่ำคนหนึ่งด้วย ราษฎรชั้นต่ำ ชึบ เป็นคนของหออารักษ์ แต่กลับเรียกประชาชนว่าราษฎรชั้นต่ำ ในใจของข้าแบ่งแยกชนชั้นสูงต่ำ และจะตัดสินคดีให้ความเป็นธรรมได้ยังไง วันนี้ข้ามีคำที่ต้องมอบหมายให้เจ้า เงินเดือนที่เจ้ากินใช้ คือเลือดเนื้อและหยาดเหงื่อของประชาชน แม้นพวกเขารังแกได้ง่าย แต่ฟ้าเบื้องบนยากทนมอง เงินเดือนที่เจ้ากินใช้ คือเลือดเนื้อและหยาดเหงื่อของประชาชน แม้นพวกเขารังแกได้ง่าย แต่ฟ้าเบื้องบนยากทนมอง อือฮือ ถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ เขาสะท้อนพลังของไท่จู้ที่หลงเหลืออยู่ในหออารักษ์มาเป็นถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ได้ เอ๊ะ พี่เย่ได้รับการยอมรับจากไท่จู้แล้ว ใต้เท้าเย่สูงส่งแตกต่างจากเจ้าหน้าที่พวกนั้นก็จริง แต่จะมีประโยชน์อะไรล่ะ เพื่อคนอย่างมันจะมีคนยอมผิดใจกับเว่ยอูโห เพียงเพื่อฟืนคันเดียว ต่อให้เป็นพวกเราในสายตาเขาก็ไม่ต่างจากราษฎรชั้นต่ำ พวกเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว ข้าจะไปจับคนร้ายตอนนี้ พวกเจ้ากล้าไปกับข้าไหม แอะ เขากล้าไปหาเรื่องเว่ยอูโหวหู พี่เย่ท่านคงเคยได้ยินคนที่เขาว่า ยอมผิดใจกับโอรสสวรรค์ยังดีกว่าผิดใจกับเว่ยอูโหว เคยมีเจ้าหน้าที่ชั้นเอกผู้หนึ่งเพียงเพราะขัดแย้งกับเว่ยอูโหวแค่เล็กน้อย กลับถูกทุบตีให้ตายทั้งเป็นในคืนนั้นเลย แม้แต่โอรสสวรรค์ยังไม่กล้า ฟื้นฝอยหาตะเข็บ ผู้ตายนำไปฝัง และยังไง ใต้เท้าท่านรู้หรือเปล่าว่า ถ้าท่านไปท่านจะตายนะ รู้ถึงจะได้ไปไงเล่า คนเราเกิดมาล้วนต้องตาย แต่จะต้องตายยังไง ตายเพื่อปวงประชา คือหน้าที่ของพวกเราหออารักษ์ วันนี้ข้าจะเป่าประกาศ แก่ใต้หล้าว่ายังมีสถานที่ที่มอบความยุติธรรมให้กับทุกๆคนอยู่ วันนี้ถ้าข้ามาช้าอีกนิด ชีวิตของเจ้าก็ถูกทำลายด้วยน้ำมือตัวเองไปแล้ว ฟังคำที่ข้าพูด ผู้แข็งแกร่งชูดาบหาผู้แข็งแกร่ง ผู้อ่อนแอชูดาบใส่ผู้อ่อนแอ ข้า ใช่ ข้าในตอนนี้เป็นแค่สวะ ใต้เท้าเย่ ข้าเว่ยหนิงทงจะไปกับท่าน ข้าก็ด้วย เว่ยหนิงทง หนิว จิ้นสี พวกเจ้าเป็นบ้าไปแล้วเหรอ คิดจะพาตัวเองไปตายจริงๆหรือไง เฮ้อ ไปเถอะไอ้เพื่อนยาก เว่ยหนิงทง หนิวเจิ้นสี อู๋ชานซือ ชื่อพวกนี้คุ้นจัง เกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้น สำนักมือปราบถึงกับยกโขยงกันออกจากรัง ชุดของสำนักมือปราบทำไมข้าไม่เคยเห็น นั่นหออารักษ์ไม่ใช่หรอ พวกเขากลับมาแล้ว หออารักษ์ต้าโจวยังมีสำนักมือปราบนี้อยู่อีกหรอ ไม่ได้ยินชื่อนี้มานานแล้วนะ เดี๋ยวเจ้าไปยืนไกลๆหน่อย อย่าเข้ามาใกล้ข้านะ เพราะเฮียกำลังจะไปตายแล้วไงล่ะ เจ้าไม่ต้องมาปฏิบัติข้าก็ได้นะ อีกไม่กี่วันข้าอาจจะตายแล้วก็ได้ เข้าใจแล้ว เขาอยากใช้ชีวิตของตัวเองประกาศแก่โลกว่าคืออะไรคือคุณธรรม ถ้าตอนนั้นตอนที่ครอบครัวของข้าประสบความยากลำบากมีคนเช่นนี้ออกหน้าให้ บางทีทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ข้าไม่ยอมให้เจ้าตายหรอก ต่อให้ต้องใช้ชีวิตของข้าแลกกับชีวิตเจ้าก็ตาม ห้องหนังสือ ฝ่าบาทใต้เท้าเย่กับคนของหออารักษ์ดูเหมือนจะมีความเคลื่อนไหวแล้ว เคลื่อนไหว ที่นี่มัน จวนเว่ยอูโห แม้แต่มือจับประตูยังเป็นทอง กลัวคนไม่รู้หรือไงว่ารวย ใคร พี่ชายรบกวนไปบอกเจ้านายของท่าน พวกเรา มาเยี่ยมเยียนหรือไง จะเกรงใจอะไรกันกับคนอย่างพวกมัน หออารักษ์มาจับผู้ร้าย ใครไม่เกี่ยวถอยไป ตูม